เอาเอาเอา นี่โอ้โห
บุบ เอาพี่น้อง พี่น้องได้ยังกินนะจ้ามื้อนี้สาวอูมีบักเขือม่วงพี่น้อง มันหน่วยยาวหลายสาวอูเลยตัดนั่น เบิ่งพี่น้อง อันสิเผา แล้วก็แจ่วเนี่ยจ้ะ แจ่วแล้วก็อันที่ ปิ้งปลาซาบะ เผาอันบักเขือไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะจั่งได้ไปลอก เออ มาเบิ่งพี่น้องมันคือบักเขือบ้านเฮาบ่ คอยไปติดตามกันนะคะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยจ้ะพี่น้องบักเขือ นี่ สาวอูซี อบอัน ปลาทูกันจ้ะปลาทูอบเกลือจ้ะ
เสาเห็นอย่างเนาะเสาเอ้ย
อบปลาทูจ้ะ ปลาซาบะ
ปลาทูปลาซาบะ
ปลา ซาบะ
โอ้งามแต่ดู
ปลาซาบะเหยียดเกีย
โอ้ตัวนี้เลยครับผม ได้อย่างซุปว่าก็จริงกับมื้อเนี่ย
แก้วบักเขือม่วงจ้ะใส่ปลาทูหน้า
โอ้แก้วบักเขือม่วงหรือป่นบักเขียนที่เขาเอิ้นน่ะ
ปลาทูอัน ซาบะนี่ล่ะ
โอ้ใส่พริกเขียวฮ้อนบ่หรืออันใด
จ้ะ ใส่พริกกี้นี่ล่ะเดี๋ยวสาวอูที่ขั่วพริกอัน
ที่พริกผงครับโอ้
สาวอูที่ขั่วพริก
ครับผมโอ้ ปลาซาบะ ปลาซาบะกับแซ่บเด้พี่น้องครับ
อันนี้เขาเอี่ยมมาแล้ว
ครับเขาเพื่อนนั่นเพื่อนหมักเกียมาแล้วครับผมแต่ที่คือปลาทูบ้านเขาเหรอครับพี่น้องครับก็คือปลาทูแหละแต่ว่าแต่ ปลาที่
แทนกัน
ก็ที่แทนกันไปก็ที่แทบแทบคือเขาครับมา
ปลาทูเขาแพง
เบิ่งครับผมอืมครับพี่น้อง เสากับขั่วพริกครับขั่วพริกขั่วกระเทียมกับหอมแดงพี่น้อง ก็จะตำแก้ว โอเค เป็นไดเนาะสาวเอ้ยคือเสียบตาเท่
น้ำหูน้ำตา
โอ้พี่น้องเอ้ย
แล้วก็เด้อ
เนื้อห้องมันนั่นก็แคบเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้สาวอูลอกหนังออกดีกว่าสาวอูบ่เอา
อืม โอ้เอาเอาหนังไว้จะกินสาวหนังแซ่บที่น่ะ
มันแซ่บเจ๊
โอ้แซ่บแซ่บเอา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  โอ้ยพี่น้อง
อืมจับแท้
มันที่ไหวหรือกินหนังปลาก้อนกันไหม พี่น้องเอ้ยแสบตาย้อนนะเนี่ยพี่น้อง
ปวนใส่ปลาพี่น้อง
หั่นหอมไว้บัดนี้ว่างไหนเนี่ยเปิดพัดลมทางบ้านพี่โอ้ย
อืมตามใส่ปลาพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย เอาเอาเสามันบ่ได้แก้แม่นแก้วปลาเด้เสาบักแก้วบักเขียเด้น่ะ โอ้ใส่ปลาพร้อมติเอาโอ้พี่น้องเอ้ย
ใส่ปลามันจะนัวอีสานบ้านเฮาน่ะนะ
พอแล้วเอาเอาบักเขียใส่ พี่น้องเอ้ยบักเขียยาวลงแล้ว โอ้ย
เอาน้ำใส่พร้อมน้ำหวาน
อืมเอาเอา นัวนัวเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ย เอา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  เอาครับมากินข้าวกับบ่าวก๊อตด้วยครับเด้อมื้อนี้ได้เห็น อัน
คุยแก้วเนี่ยพี่น้องคุยแก้ว
แก้วบักเขียใส่ปลาซาบะพี่น้อง แทนปลาทูได้ครับเด้อก็ประเภทเดียวกันเนาะปลานะประเภทเดียวกันละ ปลาทะเล เนี่ยอาทิมันอาทิมันหอมกว่ากันก็ได้เนาะกับปลาทูเนาะ อืม
เมี่ยงปรุงไปเลยพี่น้อง
โอ้ไปแล้วโอ้ย อ่าปรุงปรุง อ่านี่แหละครับอันนี้ของแท้นะพี่น้องไอ้โจกลงไปนั่นพี่น้องว่ามันยังขนาด ทิ่มบุ๊บลงไปรดว่างใดนะ
อย่างพี่น้องเห็นเนาะ
อืมเนาะ อ่าน้ำปลานิดหน่อย ปลาร้าเด้สาว
บ่ใส่
ห่วยอยาว่า ปลาร้าตาบอกก้อนหัวกุดครับ บื้อ โอ้ใส่ปลาร้าลงไปแล้ว เอาสาวมันโยโย่เถอะ
เดี๋ยวจะ
บอกก้อนหิวข้าวแล้ว
เอา
โอ้เข่าเตรียมกองมาเนี่ยพี่น้องเอ้ย หอม หอมกินปลาร้าเนาะหย่องๆกันไปเลย อืม เอา
เอาเนี่ยมาก่อน
อืม
ตักให้พี่น้องมาก่อน
อืมพี่น้องเอ้ยครับ
ใส่หอมมันเออบ้านได้ซิมตัวละพี่น้อง
ข้าวเหนียวตุ้ยเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บแล้ว ว่าจะใส่อันผงนัวมันแซ่บเบิดละซะเว้ย
ปาดทุบ
เอาเอาหอมใส่ใส่เบิดละหอมอ่ะขวดลงรถ นั่นละเออโอ้หอมละลายมันก็ ปะโถบัดเนี่ยเอาเอาเอาพี่น้องเอ้ย อ่าครับเอามาเตรียมตีบข้าวตีบน้ำมาเด้อพี่น้องเอ้ย อ่ามานั่งนั่งถ่าเลยพี่น้องเอ้ยครับผม ลุงป้าน้าอา พี่สาวสุภูสุคนครับอ้ายชายมาเด้อครับเด้อ
ปาดทุ บ
อืมโอ้
เบิดทอนั่น
เอาเอามาเลยเอา
เอาสาวอูที่พาจัดถาดดิเนี่ยบ่ก็ทุน
เอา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 
ผักหน้าหางหยาเขาอ่ะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยตักเลย เออตักลูกนี่ละเออเนี่ย เอ
บุบ
อโอ้โห เอาจงไว้จะกินเจ้าของนั่นแหละแต่ว่าบ่กดใหญ่แต่บ่กดบ่หลาย
บ่ สาวอูบ่กิน
เอ้โอ้พี่น้องไอ้พวกนั้น เขาแนวคุยเนาะพี่น้องเนาะขับผักกับพี่น้องเอ้ย ลวกบักอือน้อยบักแตงบักทั่ว กะหล่ำพี่น้องพวกนั้นโอ้พวกนั้นเอา
เอา
ตกแต่งเพื่อความสวยงาม
อ่าพี่น้องเดี๋ยวอันสาวอูเอานี่ก่อน
นะครับเนี่ย เอาป่ามาให้บอกก่อนไหม
สาวอูกินผู้เดียวดอกปลา
โอ้พี่น้องเอา ถือดีๆถ้าว่าไม่ขาดโอ้ พี่น้องเอ้ยเออโอ้ยบาดเนี่ย เอาเอาสมิตีเท้า
ให้กินเท่านั้นล่ะ
เออบอกก่อนก็กินบ่เบิดดอกบอกก่อน
ให้กินยังไรแท้เอาพี่น้องไปซอยก็ได้จ้า
โอ้พี่น้อง คุณนะพี่น้องมึงดูครับ พี่น้องเบิ่งดูพี่น้องเอาเตรียมกล้องเขาข้างน้ำไปพี่น้องเอ้ยมาฮอดไป เอามาเด้อครับเด้อมาเด้อ
เขาทั้งสูบไปพี่น้องทั้งประเทศไทยน่ะนะ
เขาตั้งสุกไปพี่น้องเอ้ยบอกก่อนที่ถ่าเด้อครับถ่าอยู่ถ่าอยู่มา ตั้งหม้อข้าวหม้อน้ำอยู่พี่น้องเอ้ยเตรียมติบข้าวเตรียมน้ำหิวใส่ ซอกใส่หยัง ใส่กระตามายางมาเด้อพี่น้องเด้อบ่ก๊อตที่ถ่าเด้ออยู่นี่เด้อ ครับผมมาครับมากินข้าวกับบ่ก๊อตครับผม สวัสดีครับมาแล้วครับผมบ่ก๊อตอีสานชาแนลครับผม มาแล้วครับมาแล้วมาเอาแนวไปไว้มาเอาไหนไปวานพี่น้องเลยมาเอาแนวตายีมดไปไว้แต่เฮ็ดแนวเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> โอ้ยบอกไปบอกก่อน มื้อนี้ พาพี่น้องมากินข้าว กับป่นบักเขียแก้วบักเขีย ใส่ปลาซาบะพี่น้องเอ้ยแทนปลาทู บ่ได้ซื้อปลาทูมาพี่น้องนี่ครับนี่ปลาซาบะ กะประเภทเดียวกันพี่น้องแซ่บแต่ว่าสิมันก็ปลาทู หอมกับหอมคือกันบ่แตกต่างกันพี่น้องเอ้ย มาครับมาผักกะมีบักแตงบักทั่ว บักเขียกะหล่ำ บักอือหน่อยพี่น้องนี่ครับ หวานๆพี่น้องเอ้ยผักครับมื้อนี้ อืมแซ่บ มาครับมากล้องเก่ากล้องเก่ากล้องเดิม เพิ่มเติมคือเตรียมกล้องพี่น้องเอ้ยแต่โอ้ยแต่กินเบิดบ่น้ำเบิดบ่น้ำมื้อนี้เนาะ บ่เบิดดอกนะพี่น้องเนาะครับครับมาพี่น้องเอ้ย กินข้าวกับบอกก็ได้ครับเด้อ นี่พี่น้องปลาซาบะ โอ้ฉ่ำๆเลยพี่น้องเอ้ย ปวดพี่น้องเอ้ยปวด เดี๋ยวเพิ่นบอกก่อนโอ้ย พี่น้องเอ้ย เนี่ยปลาอย่างน้อยพี่น้องเอ้ย เขาก็คุยแล้วบ่เนี่ย มาเด้อครับเด้อ เข้าครับผม อืม อืมพี่น้อง แซ่บครับ อืม ปลาซาบะมันนี่ดีพี่น้องเอ้ย แซ่บครับแซ่บแซ่บ อืม ปลาซาบะหอมดีดีพี่น้องเอ้ย หอมมันแซ่บ ครับ อืม อืม ผู้ท่านกินข้าวกินน้ำมาด้วยครับเด้อ แฟนคลับ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนครับผม อืม แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย อืม บักอือแซ่บพี่น้องหวานแซ่บ เอ๊ะบักอือนี่ เอาแก้วก็ได้เลยนะพี่น้องเนาะเอาป่นเอาแก้วก็ได้เลยพี่น้อง เป็นบักทั่วมันนะครับ กี้กี่ดีกี้ดีดีกับแก้วพี่น้องนะ บักทั่ว ได้เห็นครับ เดี๋ยวบักก็ทิดลองอย่างมืออยู่ครับ อืมพี่น้องเอ้ย อืม อ่าบ่ต้องห่วงแม่ครัวเด้อครับเด้อพี่น้อง แบ่งครัวส่วนตัวบ่ก็ เพิ่นได้กินอยู่ครับผมเพิ่นว่ามันจะบ่ก็กินแท้เพิ่นว่า ได้กินอยู่ครับผม บ่ก็แบ่งให้พาหนึ่งตัวพี่น้องเอ้ย เพิ่นพากัน อืม อืม เต็มปากปุรุ ขอทาพี่น้องครับ คันบ่มีปลาทูใส่ปลาสบะพี่น้อง บ่มีปลาสบะ ป่นใส่ปลาแห้งก็ได้ครับ อืมปลากระป๋องก็ใช้ได้พี่น้องเด้อ ปนใส่ น้ำพริกปลากระป๋องแซ่บเด้อ อืมพี่น้องเอ้ยเปีย เบิ่ง หนัง หอมหอมพี่น้องหอมหนังมันน่ะหนังปลา อืม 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 อู้ปลาซาบะไหม ปลาไหมพี่น้องเอ้ยปุ่นน่ะ เนื้อฉ่ำๆเลยพี่น้องเอ้ยครับ หวานดีดีเลยพี่น้องออกหวานเค็มๆน้อยๆ เนื้อปลามันสดไหมเนาะพี่น้องเนาะอืม อืม คุยแก้วบะเกียเข้าไปไหมพี่น้องเอ้ย อืม เบิดเท่านั้น บักแตงกับแพงเลยพี่น้องเอ้ยบักแตง ผักแพงพี่น้อง ดีเนี่ยแต่ได้ปลูกพี่น้องเอ้ย ปลูกบักทั่วปลูกบือน้อย พอได้อยู่ได้กินครับ บักพริกกับปลูก พอได้ใส่ ตำป่นตำแจ่ว อืม อืม คนหนึ่งเลยอืม กินป่นบักเขียกับบักเขียพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ พี่น้องครับ เนื้อปลา จำๆแล้วก็อืม อืม โอ้พี่น้องเอ้ยสุดยอดครับ อืม อืม ไปหาพันธุ์นี่ไปปลูกอยู่พี่น้องอยู่บ้านครับ เบือพี่น้อง อยู่พันธุ์เงา โอ้ปลูกขายบ้านที่ดีเนาะสาวเนาะ สาวเนาะหลับรอบพี่น้องบอกก็บอกอยู่ผู้เดียว แม่นบูเหรอมันนอนหลับแล้วพี่น้องทำท่าหลับตา เห็นบอกก็กินข้าวไม่ได้พี่น้องสาวบัว เอือน้ำลายอึกอึกเลย อืมสาวบัว แซ่บเนาะให้เรากินเนาะ คือจะใจปัญหาเนาะสาวบัว พี่น้องว่าบอกก็ที่จ้อยแบบพี่น้องเอ้ยคันเป็นทรงจ้ะ เบิ่งแล้วบ่เขาท่าเนาะ บ่เขาท่าเป็นหยังวะติ บ่เขาท่าที่จ้อยนะพี่น้อง <laughs> ที่ไปทางอ้วนไปแล้วพี่น้องอะ อ้วนขึ้นอีกไหมพี่น้องเอ้ยอ้วนดูเดี๋ยวนะ อืม แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย อืมเบิดเลยพี่น้องเอ้ย อืม ปลาโอ้ปลาสบายไหม นี่กับบนนั่นบะเขียไหมพี่น้องเอ้ยเตรียมแก้วบะเขียไหม คักพี่น้องเอ้ย อืม อืม บดสะท้อนพี่น้องเนาะ อืม ต้องล่างสวยๆก็ได้จานก็ได้ อืม อืม เอาครับพี่น้องไปเลยโอ้ยครับเอ้ยพี่น้องเอ้ย ครับคลิปนี้ครับ เมนูนี้ก็สุดยอดพี่น้องเอ้ย พี่น้องครับผม ที่เคารพรักครับผม เกี๊ยวปลาทูโอ้ แจ่วบักเขือใส่ปลาซาบะโอ้ย กับผักหลายอย่างพี่น้องเอ้ย ครับ ถืออีกเป็นเมนูนึงพี่น้องเอ้ยเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะครับเด้อ ครับเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินบ่ยากครับพี่น้องครับเฮ็ดง่ายๆอีสานบ้านเฮาคนอีสานบ้านเฮาก็เฮ็ดได้พี่น้องบ่ว่าจะเป็นคนอีสานคนภาคใดก็เฮ็ดได้ครับพี่น้องเมนูนี้ ครับบ่าวก๊อตกับบ่มีอย่างไรครับพี่น้องครับขอบคุณที่ยังติดตามกันอยู่นะครับพี่น้อง ครับ บ่าวก๊อตอีสานชาแนลครับผม ครับเดี๋ยวรอชมคลิปหน้านะครับเด้อพี่น้องครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อบ่าวก๊อตอีสานชาแนลครับจังไหนกับผมมีหลายครับพี่น้องครับกับก้าวเข้ามาสวัสดีครับรอชมคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ